เดี๋ยวถ่ายเป็น YouTube ไอ้วิดีโอให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมเวียนรอบ
วิดีโอ
เอาครั้ง
ถ่ายแล้วใช่ป่ะคะ
สักหนึ่งนาที
อันนี้ระดับไหนปุ๊บ
ยกซ้ายดึงซ้ายนี่โยกโยกโยกซ้าย
ดึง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 มาดึงมา
ทีนะทีนะ
เพราะมันท่ามันยาว โยมไปสร้างทุกปีไง
เป็นไปได้จากหนึ่งเดือนจะดีนะเราพอแล้วว่าข้างบนนะ พอหย่อนได้แล้วไม่ต้องไปตึงขึ้นแล้ว
ดูจังหวะให้ดีนะดูจังหวะให้ดีนะ
หย่อนลงมา